อะไรคือการ Overclock และการ Overclock คืออะไรกันนะ สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ หลายๆคนน่าจะเคยสงสัยกันครับว่าคำว่า OC หรือการ Overclock นั้นคืออะไร วันนี้ทีมงานมีไกด์แนะนำเบื้องต้นให้นะครับว่าการ Overclock นั้นคืออะไรไปชมกัน การ OC หรือการ Overclock ของ PC นะครับก็คือการทำให้ ซี พี ยู รวมถึง System โดยรวมเนี่ยทำงานเกินกว่าที่ระบบกำหนดมานะครับ นึกง่ายๆ ความเร็ว ซี พี ยู สมมุติตั้งอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ การ Overclock ก็จะทำความเร็ว ซี พี ยู เพิ่มไปอีกนะครับ เป็น สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ไปนะครับ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆ ว่าจะสามารถทำไปได้ขนาดไหนนะครับ เอาง่ายเหมือน เรา overheat รถเครื่องสักตัวหนึ่งนะครับ เราใส่กล่อง อี ซี ยู เข้าไป ใส่ option โมหม้อน้ำ โมฝาวาล์วต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปทำให้เครื่องรถหรือตัว PC ของเราเนี่ยทำงานเกินสเปคของมันนั่นเองครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แต่ก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน เพราะว่าการทำงานที่เกินขีดจำกัดของตัว ซี พี ยู รวมถึงแรมเมนบอร์ดต่างๆเนี่ยจะทำให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยเสื่อมเร็วขึ้นนะครับ หรือถ้ามีการ Overclock แบบจัดเต็ม Modify ต่างๆนะครับ อาจจะทำให้อุปกรณ์นั้นๆเนี่ยเสียหายหรือประกันขาดไปได้นะครับ เช่นเมนบอร์ดไหม้ ซี พี ยู ไหม้ แรมเสีย การ์ดจอพังนะครับ มีโอกาสไปได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการที่เราสั่งให้ตัว ซี พี ยู หรือตัว System ของเราทำงานเกินขีดจำกัดเนี่ยมันก็มีผลเสียตามมาด้วย แต่ปัจจุบันเนี่ยการ Overclock ในเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะตัวระดับท็อปนะครับที่เป็นชิปเซตระดับ Z ระดับ X เนี่ยทำง่ายๆมากๆ ส่วนรุ่นล่างๆ พวกรหัส H รหัส B อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้นะ แต่อาจจะปรับแต่งอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ ถ้าอย่างตัวนี้นะครับ แซด สี่เก้าศูนย์ เนี่ยมันก็สามารถ Overclock หรือปรับแต่งต่างๆ ได้มากขึ้น รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆที่สามารถช่วยให้การ Overclock เนี่ยสะดวกและง่ายดายมากขึ้น เมื่อก่อนนะครับ เวลาเรา Overclock แล้วเครื่องเปิดไม่ติดเครื่องดับเนี่ยต้องมานั่งเคลียร์ถ่าน BIOS ต้องมานั่งรีเซ็ตตัวเครื่องถอดปลั๊กต่างๆ แต่เนี้ยเมนบอร์ดรุ่นใหม่เนี่ยสามารถปรับแต่งหรือว่า Overclock ถ้า Overclock เกินขีดจำกัดก็สามารถรีเซ็ตกลับมาด้วยปุ่ม Clear BIOS ได้อย่างง่ายดายนะครับ และหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเมื่อความเสี่ยงมันสูงจะทำไปทำไม มันมีบางคนหลายๆ คนหรือหลาย ๆ ท่านที่อยากจะทดสอบประสิทธิภาพตัวเครื่องตัวเอง เพื่อให้ไปติดระดับท็อปของโลกนะครับ เวลาเกิดงาน Overclock หลายคนน่าจะเห็นไอ้ควันคลุ้งๆบ้องข้าวหลาม นั่นเรียกว่าไนโตรเจนนะครับ เพื่อทำให้ ซี พี ยู เนี่ยมีอุณหภูมิที่ต่ำเป็นพิเศษ และ Overclock ได้ไกลขึ้น ส่วนปัจจัยที่ช่วยให้ Overclock ได้ไกลนะครับ หลักๆที่ทีมงานแนะนำก็จะมี สี่ เหตุผลด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ถ้าเป็นเมนบอร์ดระดับท็อป ซี พี ยู ระดับเทพ รหัส K รหัส X เนี้ย มันก็ช่วยให้การ Overclock ทำได้อย่างสะดวกและง่ายดาย และให้ประสิทธิภาพที่ดีมากกว่า ตัวที่เป็นรุ่นล่างๆ พวกรหัส H รหัส B นะครับ รวมไปถึง ซี พี ยู หลายคนอาจจะเห็นว่ามีการคัดเกรดนะครับ รุ่น week ผลิตตัวโน้น week ผลิตนี้นะครับ เพราะว่าปัจจัยการผลิตในแต่ละช่วงเวลาก็แตกต่างกัน ก็มีผลการทำให้ overclock ไปได้มากน้อยแตกต่างกันด้วยครับ ข้อ สอง ภาคจ่ายไฟนะครับ เอาง่ายว่าการ overclock เนี่ยต้องใช้กำลังไฟที่สูงขึ้น โดยเฉพาะพวกการปรับแรมปรับ ซี พี ยู ที่สามารถเพิ่มโวลต์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นภาคจ่ายไฟของตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็จะมีผลเป็นหลักในการช่วยให้จ่ายไฟได้มากขึ้น จ่ายไฟได้เสถียรขึ้น รวมถึง power supply แล้วก็ไฟบ้านของเรานั่นเองนะครับ ถ้ามันติดติดดับดับตกตกบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ สอง ก็คือเรื่องของกำลังไฟครับ ข้อ สาม อุณหภูมิ ข้อนี้นะครับถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการ overclock ที่มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่ายิ่งอุณหภูมิต่ำมากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่จะ overclock ไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นการใช้ไนโตรเจนเหลว การใช้บ้องข้าวหลามนะครับที่เทเข้าไปตรงตัว ซี พี ยู โดยตรงเพื่อทำให้ ซี พี ยู นั้น มีอุณหภูมิที่ต่ำเป็นพิเศษ รวมไปถึงภาคจ่ายไฟโดยรอบ แรมการ์ดจอ พวกนี้มีผลหมดนะครับ ถ้ายิ่งทำให้อุณหภูมิเย็น หรืออุณหภูมิต่ำมากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ overclock ไปได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เอาง่ายว่าถ้ามันร้อนเกินไป ตัวเครื่องก็จะตัด แล้วการ overclock ก็จะไม่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้พวกไนโตรเจนเหลว อุปกรณ์ต่างๆ ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำที่ทำให้การ overclock มีประสิทธิภาพด้วยอุณหภูมิที่ต่ำเป็นพิเศษครับ ข้อที่ สี่ ฝีมือ มือเราเนี่ยแหละครับ ฝีมือของผู้ overclock เองเนี่ยจะเป็นปัจจัยอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้การ overclock ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะอย่างกูรูอย่างบังซอนอย่างนบอย่างดิวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีเรื่องของการปรับแต่งพิเศษ เช่น ถ้าผมสำหรับผมนะมันไม่มีความรู้มากก็จะเน้นเรื่องความเร็ว bus เรื่องอัดไฟเข้าไป แต่ถ้าเป็นกูรูด้านการ overclock เนี่ยเขาจะมีการปรับแต่งว่าไปลดตัวคูณ เพิ่มตัว front side bus แทน ไปปรับโวลต์นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้เขาจะมีอุปกรณ์พิเศษที่ช่วยในการ overclock ได้ เช่นตัวที่วัดไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟต่างๆ รวมอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนนะครับ เรื่องของฝีมือของแต่ละคนสำหรับผมทั่วไปก็คงแบบกดเอาเมนบอร์ดเอานะครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อื่น แต่ถ้าเป็นนัก overclock ที่มีฝีมือก็จะมีอุปกรณ์และมีเทคนิคการปรับแต่งการ overclock ที่ดียิ่งขึ้นครับ และนั่นคือ สี่ ปัจจัยหลักที่ช่วยให้การ overclock มีประสิทธิภาพนะครับ มาฟังมาถึงตรงนี้หลายคนสงสัยว่าแล้วคนทั่วไปจะทำได้หรือไม่นะครับ การ overclock นะครับ เอาจริงๆ ถ้ามีเมนบอร์ด มี ซี พี ยู เอาง่ายว่าต่อให้เป็นเมนบอร์ดระดับตัวล่างนะครับ ก็รองรับการ overclock นิดนึง นิดนึงนะครับ ก็คือสามารถปรับแต่งได้ประมาณนึง แต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดที่ราคาแพงขึ้นก็จะมีออปชันมากขึ้นนะครับ เช่นพวก X พวก Z นะครับ ก็จะมีเรื่องของภาคจ่ายไฟที่มากขึ้น ภาคจ่ายไฟที่เสถียรขึ้น ฟีเจอร์ในเมนบอร์ดที่สามารถปรับแต่งได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเมนบอร์ดจึงมีราคาที่แตกต่างกัน นอกจากเรื่องของคุณภาพเรื่องจากพอร์ตเชื่อมต่อแล้ว ก็ยังมีเรื่องของฟังก์ชันการ overclock การเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่มากขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ นอกจาก ซี พี ยู รหัส X รหัส K เมนบอร์ดแล้ว แรมก็มีผลนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ แรม Klipbolt เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้มาพร้อม bus สามพันหกร้อย ก็จะช่วยให้การ Overclock เนี่ยสะดวกง่ายมากขึ้น อย่างทีมงานลองเซตตัวนี้นะครับ เป็นโปรไฟล์ Advanced Mode ในบอร์ดตัวของ Gigabyte ตัวนี้เนี่ยนิดเดียวก็สามารถวิ่งความเร็วไปได้ที่ ห้า กว่าๆแล้วนะครับ ขณะที่ถ้า Basic Default อาจจะอยู่แค่ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า กิกเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย หรือแรมที่เราติดตั้งในเครื่องนะครับ Klipbolt เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ความเร็ว System เนี่ยสูงขึ้นอีก เพราะว่ามาพร้อม bus ที่สูงถึง สี่พัน อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการ ช่วยในการ overclock นะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มี ซี พี ยู รุ่นพิเศษ มีแรมรุ่นพิเศษนะครับ แค่เราซื้อ bus แรมที่มีความเร็วสูงเนี่ยก็จะช่วยให้การ overclock สะดวกง่าย และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ สรุปส่งท้ายนะครับ การ overclock เหมือนเป็น วิชาเหมือนเป็นทักษะหนึ่งในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ เราทุกคนไม่จำเป็นต้องเรียนรู้มันก็ได้ แต่แค่รู้ว่ามันทำงานยังไง และมันปรับแต่งยังไง เพราะว่าอุปกรณ์ของแต่ละคนผมเชื่อว่าไม่เหมือนกันนะครับ ของผมเองเนี่ยมีที่บ้านก็จะเป็นเมนบอร์ด เอ สามสองศูนย์ ธรรมดาเนี่ยก็คง overclock อะไรไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดที่ราคาแพงขึ้น การ overclock ก็ถือเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่อาจจะไปปรับแต่งช่วยให้เครื่องมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ในทางกลับกันการทำงานแบบ overclock หรือการทำงานที่ overload จากสเปคปกติก็ทำให้เครื่องรับภาระมากเป็นพิเศษ เช่น ซี พี ยู ความร้อนสูง ภาคจ่ายไฟก็ทำงานหนักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นผมแนะนำว่าการ overclock อาจจะเป็นเรื่องของกิมมิคใช้เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ถ้าทำงานยาวๆ นานๆ เปิดเครื่องทิ้งไว้ตลอด ผมแนะนำว่าให้ใช้ประสิทธิภาพพื้นฐานของตัวเครื่องก็เพียงพอแล้ว ยกเว้นอาจจะลองของหรืออยากจะทำงานให้รวดเร็วขึ้นในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง การ overclock ก็ถือการเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องณตอนนั้นได้เป็นอย่างดีโดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่เพิ่ม แต่แน่นอนครับมันก็มีความเสี่ยงนะ อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าการ overclock มีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้ทำตลอดต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าทำเป็นลูกเล่นชั่วครั้งชั่วคราวได้ลองของได้ แต่ต้องระวังด้วยว่าอุปกรณ์นั้นจะมีปัญหาตามมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันร้อนจนไหม้หรือมีอุปกรณ์เสียหาย ศูนย์บริการบางศูนย์ไม่รับนะครับ แต่ก็มีอีกศูนย์บริการบางศูนย์ที่เขารับนะ เพราะว่าเมนบอร์ดบางตัวเนี่ยตัวท็อปเพื่อการ overclock โดยเฉพาะเขาก็การันตีว่าต่อให้ overclock ไหม้ก็สามารถที่จะเคลมได้เหมือนกัน อันนี้ก็ดูเรื่องการรับประกันดีๆนะครับ เรื่องของคู่มือด้วย คู่มือก็จะมีการแนะนำการ overclock เบื้องต้นเช่นเดียวกันครับ overclock แล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันนะครับ สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ